เขาเข้าบ้านก่อนเดี๋ยว
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เฮา มาพ้อกันอยู่ยโสธรนะครับเนาะ
หันไปทางใดล่ะ
สิพามาเบิ่ง ไร่นาสวนผสมเกษตรอินทรีย์ของแท้นะครับเนาะ
เบิ่งน้ำมัก
บ่มีสารเคมี
น้ำมักขี้เถ้าเด้อ
อืม
พูดขี้หนูปกไว้
นี่ครับ
นี่ก็ขี้เถ้าหมักของแท้เลย
มีตั้งแต่บักพริก บักเขือ บักแข้ง ผักอีตู่ ผักกาด ผักชี หน่อไม้ บักเขียบ อันนี้ก็ ทับทิม กล้วยน้ำว้าปากช่องกำลังปลูก มันแก้ว มันเทศ ผักกาด ผักชี ชีลาว คะน้า หัวหอม
อันไหนผักเก็บไปนึ่งได้แน่
นึ่งบ่
ไปเอาไปจักอย่างละหน่อยปะ
ผักชี ผักบัว
คะน้ากับผักตัว
นะครับ บักสีดา
ลวกแห้งแซ่บ แห้งแซ่บขนาด
ส่วนผสมครับ มีไฮ่มีนา นี่ก็ บ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลานะครับ
เก็บแล้ว
ที่แนมเห็นอยู่พุ้นก็เป็น
อย่างละแต่
เล้าเห็ดนะครับ ปลูกเห็ดขอนขาว เห็ดนางฟ้า บ่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ก็มีขี้งัว ขี้หนูนะครับ เลี้ยงหนูพร้อม เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เนี่ยครับ ขนาดนกนางแอ่นยังมาอยู่เลยเนี่ย เพราะว่าเกษตรอินทรีย์ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งนะครับ สวนบอนสีก็มีนะครับ ทางนี้ก็มีสวนข้าวโพด อัน มัน ปลูกมัน ปลูกหยังพร้อมครับเนาะ นาก็มีนะครับ เฮ็ดข้าวมื้อนี้เฮาก็สีข้าวแล้วนะครับ ยังบ่ทันได้เก็บเข้าบ้านอยู่ นะครับ บรรยากาศดี ต้นไม้ต้นไหลก็ยังเหลือหลายนะครับนะ ต้นซาด ต้นสะแบง ต้นแดง ต้นดู่ ของธรรมชาติก็ยังเหลืออยู่นะครับเนาะ นะครับ บ้านนา บ้านนา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ สวน บอนสีนะครับ หลากหลายนะครับมีตั้งแต่ดาวเรือง อันนี้ฤาษีผสมนะครับเนาะ มีหอดขอดเงินขอดทองนะครับเนาะ ถุงเงิน เงิน เป๋าตุงนะครับ เป๋าตุงก็มีนะครับ เป๋าตุงนี่ก็เป๋าตุงสีม่วง นี่ครับเป็นฮกหลง ฮกหลงยโสธรนี่ สีออกแดงนะครับบ่คือหม่องอื่นเด้ เนี่ย แต่ก่อนเป็นสีชมพูปกติเป็นสีชมพูนะครับ ปีนี้ออกแดงนะครับเนี่ยสีแดงงามคักนะครับเนาะ ออกลูกออกหลาน หลายนะครับ มีถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทองกอบเงินกอบทองห่อเงินห่อทองก็มีนะครับนั่นนี่ นะครับ นี่ครับ ห่อเงินห่อทองถุงเงินถุงทองนะครับโป๊ยเซียน เนี่ยครับฮกหลงยโสธรนะครับสีออก แดงนะครับงามคักนะครับเนาะ นี่ก็เป็นเสน่ห์จันแดงนะครับเสน่ห์จันหอมนะครับเนาะ นี่ก็เป็น กวักโพเงินนะครับออกลูกออกหลานอย่างหลายนะครับนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเนาะ ครับ เป็นไร่นาสวนผสมเกษตรอินทรีย์แท้จริงนะครับเนาะ นะครับนอกจากมีต้นไม้แล้วก็ มีพันธุ์ไม้หลากหลายนะครับเนาะ พันธุ์ไม้หลากหลายเนี่ย สนใจก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ บ้านหนองแสงตำบลโพไซอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับอันนี้เป็นบักซิดาสีม่วงนะครับเนาะ นะครับกล้วยคังกล้วยสีม่วงก็มีอินทผลัม นี่ก็เลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเลี้ยงกบมีทุกอย่างนะครับเนาะบักม่วงบักมันบักนาวบักโอ บักแซวก็มีนะครับบักกอกน้ำเนาะบักแซว นะครับอันนี้ก็เป็นบ่อ เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับเนี่ยครับ เกษตรอินทรีย์ของแท้นะครับมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเนาะ น้ำแดงของเฮาเนี่ยนะครับ รับประกันได้ว่ามีสารเคมีนะครับนอกจากที่เฮากินความปลอดภัยแล้วก็ความสวยงาม หลากหลายนะครับเนาะ เนี่ย เกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้าน นี่ก็เป็นเหล้าเห็ดเนาะครับเนาะ อันที่เป็นเหล้าเก่าเนาะครับ เก็บเห็ดไปแล้ว เป็นเหล้าเก่าเนาะ นะครับ ของกินมีครบนะครับเนาะ แต่ว่ามีหลายๆจนว่าบ่อยาก นอกจากมีบอนสีหลากหลายแล้วก็ยังมีบอนสีสวยงามบอนโบราณหายาก นะครับ อันนี้เป็น เขาเอิ้นว่าสอพิญญานะครับ เป็นบอนโบราณหายากนะครับเนาะ นะครับ ได้ขยายพันธุ์ไว้นะครับ ก็สิเลี้ยงให้ มันใหญ่ซะก่อนเนาะ แต่ว่า อันนี้ต้นลูกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นแม่เนาะ ครับข้างๆนี่ก็จะเป็นบ่อกบเลี้ยงกบเลี้ยง นะครับเนาะเนี่ยกบครับ เลี้ยงกบเลี้ยงกบเลี้ยงกบ ตัวใหญ่นะครับเนาะ มันไม่มีจะ นี่นะครับ นี่บ่อหอยเชอรี่นะครับเนาะ หอยเชอรี่แล้วก็มีนะครับ
แกให้ยังก่อน
เบิ่งบ่อนี่ดูนี่ โอ้มันมาหากันได้ตัวเนี่ยสองท่อนะ
โอ้ตัวเบลอเลย
นี่พ่อมันนี่แม่มัน
แลนมาพี่
ตัวน้อยๆลูกมันออกมา
ตัวใหญ่ครับ
ไป
เจ้าได้บ่เนี่ย
กัดเอาเลยกัด
มากัดดอก
สองไม่เกียงไว้
ยังละแมว
มันนี่เอาไปขายใส่บ่เนี่ย
ขายน้ำมันเนี่ย ตัวผู้มันตายมันก็เลยออกมา บ่อละสามตัวพอหนึ่งแม่สอง ตัวนี้ตัวผู้ตายเหลืออีกสองตัวบัดนี้ ตัวนี้ก็เหลือหลายอยู่
คือเหมือนกันเหรอ
ดึงขึ้น ดึงขึ้นมาตัวนั้น ไปขึ้น
ไม่ก็บอกแค่พูดมาอยาก
นี่เลย
ปีกตัวเอ็มอยู่พี่
เอาลงเหรอตัวพูด
เขาขายแล้วตัวนี้
นี่ดีกระจายได้
นี่แม่นี่พ่อนี่แม่
จำนี่ขาย
กินแห้ง
โลละเบิด ตีหัวให้เลยโลละ180
แม่พันธุ์เด้
เนี่ยมันชุดละพัน ผู้หนึ่งแม่สอง
อยู่นี่จักบ่อก่อนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
สาม
12 15 16 17บ่
อยู่นี่17บ่อ
อยู่ข้างนอก ข้างนอก
ข้างนอกก็มีอีก
ข้างนอก13ข้างนอกนี่บ่ร่วมบ่เดียวบ่ไผบ่มันนี่
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฮะ ทำอะไรอยากทำอย่างที่ปะนะแต่ก็กลัวก็ฮือลือ
แต่ว่าบ่อยากให้เลี้ยงดอกมันเปลืองอาหารแห้ง
ไว้อยู่พุ่น ปลูกข้าวโพดแล้วเนาะให้มัน
ก็มีข้าวโพดอะก็ให้มันกินแต่ข้าวโพดนี่อย่างดีนั่นต้นน้ำมันน่ะนะห้อมเสีย
เข้าก็ได้ตัว
เขาก็ได้ข้าวโพดก็ได้
ข้าวโพดหลายอยู่ทั้งพุ่นน่ะ
เป็นข้าวโพดมันบ่เนี่ยดีเลย อาหารมาไหวแห้งให้
ตัวใหญ่ขนาด
ออกไหมออกไหม ออกมาออกหน่อยก็มี
โอ้ ปุ่นก็มีบ่อย่างนี้ข้างในพุ่น
แม่นหมด แม่นหมด กูดอกตัวนี้แห้งบักหลาย ออกไหม มันไม่เอาจอยวัดเหรอกินนมไหน
คอกเดียวบางหลาย
เอางับปัง
แล้วบ้านเฮาเขานิยมกินกันเหรอ
เฮ็ดใส่งับปัง
คันเขา
บ่กินบ่กินก็ได้ขายออนไลน์ก็ได้เฮาย่าง ส่งตากแห้งก็ได้
ก็ได้คือการส่ง อบโอ่ง
บ่ง่ายมันคือ7,000คุณ
น้อยซื้อไป7,000แต่ว่ายันนี่บักหลายหลังมัน
มันบ่ขายแล้วคือ
อยู่นี่เป็นสิเกือบสิ ห้าตัวเป็น10ตัวแล้วลูกมันอยู่นี่นี่สองรุ่น
ไป ต้องออกมามั่ง
ไป
นี่เฮ็ดนางฟ้าบ่
เออฝ่ายหน่อย มันกำลังเกิด ตามนี่
นางฟ้า
นี่รอบสองนี่นาหนึ่งเบิดไปแล้วนี่
อ๋อ รอบสองอีกจังมื้อจังสิเก็บบัดนี้
นี่แล้วห้องสิเกิดแล้วนี่ อีก2-3มื้อขึ้นแล้วนี่เห็นบ่นี่
เก็บไปแล้วรอบหนึงให้รออีก2-3มื้อนี่กำลังออก ดอกน้อย
เนี่ยกำลังออกอีก4-5
เอาแอปข้าวเหนียวเขาไม่ได้เอามา
โอ้ยอาลามบ่เนาะวิว
ๆมันมีแต่สัตว์หน่อยนะครับ สัตว์ใหญ่ก็มีเลี้ยงงัวเลี้ยง นะครับเลี้ยงงัว นะครับคอกงัวเอา นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นแม่ของสอพิญญาบอนสีหายากนะครับเนาะ ครับ นี่กำลังเพาะไข่หอยเชอรี่ บรรยากาศดีครับต้นไม้ต้นไรก็ยังเหลือหลายอยู่นะครับเนาะ สิเป็นต้นซาดต้นสะแบงนะครับเนาะต้นแดง นะครับ อันนี้คือต้นไม้ธรรมชาตินะครับบ่ได้ปลูกมันขึ้นเองนะครับ ใช้เวลาจักหน่อยนะครับว่าเป็น เรียกว่าเป็น น่าศึกษานะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์ของแท้นะครับไร่นาสวนผสมมีครบ วงจรนะครับเนี่ยครับบ่อเลี้ยงกบย่างหลายนะครับเนาะเนี่ย กบมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ครับใหญ่แน่ ใหญ่จนว่าบ่กล้ากินนะครับ นี่ครับ ต้นแม่ของบอนสี ส.ภิญญา นะครับ เป็น ต้นไม้สีแดงก็จริงนะครับ แต่ว่า คล้ายพวกกวนอูงาบงาวกวนอู แต่ว่า พวกปีกกินรีอย่างเนี้ยใบสีน้อยๆแหลมๆนะครับนะแต่ว่า ส.ภิญญานะครับ ใบสีอ้วนๆนะครับ งามนะครับ ปลายแหลม ใบอ้วนปลายแหลมนะครับเนาะ ครับนี่ก็จะมี กวนอิมนะครับอันนี้คือ เอามาเสี่ยงไว้เนาะ ถ้าบ่เสี่ยงก็ เดี๋ยวคนสิมาขอซื้อนะครับ จริงๆบอนพวกนี้หายากนะครับถ้าจะซื้อนี่ ถือว่ามันมีคุณค่าหลายกว่าราคานะครับเราก็บ่อยากขายเนาะ นะครับ อันนี้เป็น สวนของพี่สาวผมเองนะครับ พี่สาวผมเองที่ยโสธร นะครับอำเภอป่าติ้วตำบลโพไซบ้านหนองแสงนะครับ หมู่8นะครับ เดี๋ยวสิ ขึ้นเบอร์โทรไปให้นะครับเนาะ ครับแล้วเราก็ใช้เวลามาหลายนะครับนี่ก็ตะเวนคำคอยร้อยแรง เดี๋ยวจะพาแม่กลับบ้านนะครับไปอาบน้ำมื้อนี้หนาวนะครับ เป็นวันที่ 5 ธันวาคมวันพ่อแห่งชาตินะครับ นี่เราก็มาพบปะกันนะครับเนาะ กับเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านนะครับ นี่สำหรับ ขอบคุณ ผู้ที่ติดตามนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดถูกใจกดติดตามให้แหน่นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับวันนี้นะครับเราขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ